มีความสงสัยจากเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวครับว่าท่องเที่ยวลาวเองก็มีรถไฟที่ทันสมัยกว่าไทยแล้ว แต่ทำไมชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มาเยอะเหมือนทางฝั่งไทยเลยเพราะอะไรกันแน่ แม้ว่านะตอนนี้ลาวจะมีรถไฟลาวจีนที่สามารถเดินทางผ่านเส้นทางสำคัญทางด้านของการท่องเที่ยวของลาว แทบจะครบในทุกๆสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของลาวเลยทีเดียว แต่ทำไมความสะดวกสบายนี้ไม่นำพานักท่องเที่ยวให้เข้ามาในระดับที่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศได้ แต่ขณะเดียวกันพอมองไปที่ทางฝั่งไทยการเดินทางด้วยรถไฟของไทยนั้นพูดถึงในแง่ของความทันสมัยนั้น แน่นอนว่ายังไงก็ยังเป็นรองรถไฟลาวจีนอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความเห็นออกเป็นสองมุมมองเช่นเคยนะครับ อีกความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าในมุมมองของต่างชาตินั้น มองว่ารถไฟที่มีอยู่ในไทยนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่า และพวกเขาตื่นเต้นมากกว่าที่มาเจอรถไฟที่มันทันสมัยอะไรแบบนั้นซะอีก ซึ่งมุมมองนี้ก็มีเหตุผลในอีกแบบนะฮะ ขณะที่ความเห็นถัดมาก็ยกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ โดยก็บอกว่าถ้าเจาะจงไปที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาจากส่วนอื่นๆของโลก การเดินทางมาประเทศในแถบนี้พวกเขาคาดหวังสิ่งที่เรียกว่าทะเล แน่นอนลาวไม่ได้มีทะเล แค่การที่ไม่มีทะเลก็ไม่สามารถที่จะครอบครองจำนวนนักท่องเที่ยวได้แล้ว แต่ขณะเดียวกันถ้ารถไฟลาวจีนอยู่ในทำเลของประเทศไทย ผมเชื่อว่ามันจะผลักดันให้การท่องเที่ยวเติบโตไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะถ้าทำเลเหมือนประเทศไทยทางตอนใต้ ซึ่งอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลมากมายเต็มไปหมดเลย ถ้ามีเส้นทางรถไฟที่ทันสมัยพาดผ่าน มันก็ยิ่งช่วยส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเติบโตมากยิ่งขึ้นไปอีก ผมเองก็เคยไปท่องเที่ยวหัวหินด้วยการเดินทางด้วยรถไฟตรงไปเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็ไปต่อที่หัวหิน ถึงแม้ว่ารถไฟอาจจะไม่ได้ทันสมัยอะไรมากมาย แต่ผมเข้าใจในมุมมองของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ เวลาที่พวกเขามาเห็น ยิ่งโดยเฉพาะมาเห็นที่เมืองไทย ที่พวกเขาตั้งใจจะมาตั้งแต่แรก มันเป็นความยูนิค มันเป็นความเอกลักษณ์ ในแบบที่จะต้องมาเจอที่เมืองไทยเท่านั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า เรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศที่ใหญ่กว่ามันก็ไม่ได้หรอก ลาวเป็นเพียงประเทศเล็กๆแถมยังไม่มีทะเล ผมคิดว่าชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นคนที่ชอบในความเป็นธรรมชาติจริงๆ พวกเขาถึงจะเลือกเดินทางเข้ามาสำรวจท่องเที่ยวในลาว ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาตามกระแสหลักพวกเขายังไงก็เลือกประเทศไทยมากกว่าอยู่แล้ว และผมรู้สึกว่าการเดินทางด้วยรถไฟไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของลาวได้อย่างสะดวก เหมือนว่าเรื่องนี้จะถูกใจนักท่องเที่ยวจากทางฝั่งไทยซะมากกว่านะ คนไทยก็ชอบกันมากๆเลยที่สามารถเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวของลาวได้อย่างสะดวกมากกว่าแต่ก่อน อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเราต้องรักษากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยซะมากกว่านะ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นกลุ่มหลักและง่ายกว่าในการที่จะรักษาระดับรายได้ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จะไปโฟกัสที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมันก็คงไม่ใช่ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นไประดับโลกแล้ว และลาวเองก็ไม่ได้มีชายหาดที่จะไปแข่งกับพวกเขาได้ เพราะฉะนั้นส่วนที่ควรจะโฟกัสก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนั่นแหละ ผู้คนจากทางฝั่งไทยจะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของลาวเติบโตมากขึ้นได้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็วิเคราะห์ว่าถ้าเป็นผู้คนที่มาจากประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่วนใหญ่พวกเขาไม่ได้สนใจการพัฒนาหรือความทันสมัยอะไรแบบนั้นหรอก พวกเขาสามารถเจอมันได้ในชีวิตประจำวัน แต่มันจะเป็นความตื่นเต้นกับผู้คนในประเทศที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับความทันสมัยซะมากกว่า อย่างไรก็ตามแม้ว่ารถไฟของลาวจะดีกว่าการเดินทางด้วยรถไฟโดยเฉลี่ยที่ประเทศไทย แต่สิ่งที่ลาวไม่มีก็คือเมืองระหว่างทางตามรายทางต่างหาก คุณสังเกตได้เลยมันไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟหรอก เอาแค่หัวเมืองต่างๆทางภาคอีสานเมืองต่างๆที่ผ่านเส้นทางรถไฟของประเทศไทยไป ทุกๆเมืองนั้นน่าแวะหมดเลยในความรู้สึกของผมนะ โดยไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญระดับประเทศซะด้วยซ้ำแต่ทุกเมืองนั้นน่าแวะน่าพักหมดเลย น่าเข้าไปช้อปปิ้งหมดเลย นั่นคือสิ่งที่ลาวควรมีไม่ใช่รถไฟเพียงอย่างเดียว แม้ว่าจะพาดผ่านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของลาว แต่จำนวนเมืองจำนวนแหล่งท่องเที่ยวของไทยนั้นมีเยอะกว่ามากๆ ก็ต้องคิดดูเอาแล้วกันว่าความน่าสนใจในจำนวนที่เยอะกว่า มันก็ดึงดูดผู้คนได้เยอะกว่าอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟเลย ความเห็นของชาวลาวคนถัดมานะครับ ก็บอกว่า ผมมองว่าชาวต่างชาติอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามีเส้นทางรถไฟสายนี้ ถ้าไม่ใช่คนที่ต้องการที่จะเดินทางไปจีน หรือว่ามาท่องเที่ยวในลาว พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเส้นทางรถไฟที่สามารถมอบบรรยากาศชมวิวธรรมชาติระหว่างทางที่สวยงามได้อะไรแบบนั้น พวกเขาแทบจะไม่รู้เลย ขณะเดียวกันลองนึกดูนะ เวลาที่ชาวต่างชาติไปที่กรุงเทพมหานคร พวกเขาจะรู้ได้โดยทันทีว่ารถไฟฟ้าในตัวเมืองทันสมัยมากแค่ไหน มันไม่ใช่เรื่องของการประชาสัมพันธ์อะไรหรอก แต่สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือพวกเขามีเมืองแม่เหล็ก ประเทศไทยมีเมืองแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนมาตั้งแต่แรก หลายๆคนจากทั่วโลกตั้งใจที่จะไปกรุงเทพ มีสักกี่คนกันเชียวที่ตั้งใจจะมาลาว แม้แต่คนที่ตั้งใจที่จะมาท่องเที่ยวลาว พวกเขายังแวะเที่ยวที่ประเทศไทยก่อนเลย ลาวก็เลยเหมือนเป็นผลพลอยได้จากการมาเที่ยวในทริปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะมากกว่า โดยความคิดเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า ประเด็นก็คือแหล่งท่องเที่ยวของลาวมันไม่ได้ยูนิคและก็แตกต่างไปจากไทยอะไรขนาดนั้น แม้ว่าจะมีภูเขาที่สูงกว่าแล้วไงล่ะ ในประเทศไทยทางตอนเหนือน่าจะมอบประสบการณ์การเดินทางที่สะดวกได้มากกว่า ปัญหาก็คือแหล่งท่องเที่ยวของลาวไม่ได้ฉีกหนีจากความเป็นแหล่งท่องเที่ยวในสไตล์ไทยอะไรขนาดนั้น แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเดินทางไปทางตอนเหนือของไทย ก็สามารถให้บรรยากาศที่เหมือนกับลาวได้ด้วยเช่นกัน แต่ขณะเดียวกันถนนหนทางนั้นดีกว่าหมดเลย สามารถเช่ารถขับจากสนามบินที่เชียงใหม่แล้วก็เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆได้อย่างสะดวก มีเมืองใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานั่นก็คือเชียงใหม่ ผมเคยไปที่นั่น บอกได้เลยว่าพอเดินทางต่อไปยังพื้นที่ต่างๆ ความสะดวกสบายมันดีกว่าการเดินทางในลาวมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วโดยเฉพาะในมุมมองของต่างชาติที่มาจากอีกซีกหนึ่งของโลก พวกเขาจะเลือกความสะดวกสบายเป็นหลักอย่างแน่นอน และมันเป็นเรื่องของความไว้วางใจที่มากกว่าด้วย พวกเขาค่อนข้างไว้วางใจประเทศไทย นั่นคือคำตอบที่ง่ายมากๆ ต่อให้ในลาวมีรถไฟที่ทันสมัยไม่แตกต่างจากในยุโรป ผมคิดว่าก็สู้ไทยไม่ได้อยู่ดี ยังไงการเดินทางด้วยรถยนต์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ มันทำให้มีความอิสระในการเดินทางมากกว่าที่จะอยู่บนเส้นทางของรถไฟเพียงอย่างเดียว โดยก็มีคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าเอาแค่การท่องเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งหลายๆจังหวัดไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอะไร แต่นั่นก็ดูมีอะไรให้ทำมากกว่าการท่องเที่ยวในลาวเสียอีก มันหนีความเป็นจริงไม่ได้ที่ว่าเมืองที่มีความสะดวกสบายนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย แทบทุกอำเภอในประเทศไทยมีความสะดวกกว่าเมืองในลาวหรือเทียบเท่ากับแหล่งท่องเที่ยวในลาวได้เลยในแง่ของความคึกคัก อย่างไรก็ตามไปดึงคนไทยให้กลับมาเที่ยวลาวได้เหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่ควรจะโฟกัสเป็นอย่างยิ่ง กลุ่มนักท่องเที่ยวของไทยนี่แหละที่ทำให้ลาวสามารถเติบโตได้ทางด้านของการท่องเที่ยว เพราะคนไทยเองก็ชอบท่องเที่ยวในภาคเหนือของประเทศตนเองอยู่แล้ว การมาเที่ยวลาวก็ได้บรรยากาศที่ดีไม่แพ้กัน กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชอบในสไตล์ของลาวก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวทางฝั่งไทย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนไทยเองก็เที่ยวภายในประเทศก็คงจะดีกว่า เพราะพวกเขาคงมองว่าความสะดวกสบายก็มีมากกว่าแล้ว ผมเคยเดินทางไปที่ภูทับเบิกของประเทศไทย แค่ถนนทางขึ้นเขา มันยังสะดวกสบายมากเลย เป็นทางลาดยางอย่างดีขึ้นภูเขาสูง แล้วก็เห็นบรรยากาศดีมากๆ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือที่ลาวไม่ค่อยมี และคนไทยอาจจะมาลาวเพียงไม่กี่ครั้งแล้วพวกเขาก็กลับไปเที่ยวที่ประเทศของตนเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคนมาวิเคราะห์ต่อนะครับว่า แต่ผมกลับคิดว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวไทยน่าจะไปที่เวียดนามกันมากขึ้นด้วยนะ คือถ้าเจาะไปที่กลุ่มนักท่องเที่ยวไทย คู่แข่งขันของลาวไม่ได้มีแค่แหล่งท่องเที่ยวในไทยเองกับลาวแค่นั้น แต่มีเวียดนามด้วยเช่นกัน เวียดนามเองก็พยายามดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยให้ไปที่เวียดนามกันมากขึ้น แน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อจำนวนนักท่องเที่ยวในลาวโดยตรงด้วยเช่นกัน เพราะคนไทยก็เลือกที่จะไปเที่ยวเวียดนามกันมากขึ้น ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องไปดึงดูดนักท่องเที่ยวไทย ลาวควรจะดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้แบบที่ไทยทำด้วยสิ่งที่มีอยู่ในแบบของตนเอง สิ่งที่ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ยังไงลาวก็มีบรรยากาศที่ดีกว่า ผมสังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนไม่น้อยเลย ที่พวกเขาทนไม่ได้กับอากาศที่ร้อนจนเกินไปในประเทศไทย และถ้าจำไม่ผิดในบางภาคของไทยแทบจะไม่มีช่วงฤดูหนาวเลย เพราะฉะนั้นช่วงไฮซีซั่นที่เป็นจุดขายของลาว เราเองก็ควรจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามา สัมผัสกับบรรยากาศดีๆในทางฝั่งลาว แต่สิ่งที่มันไม่คืบหน้านั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้โปรโมทออกไปต่างหาก ว่าเราเองก็มีบรรยากาศที่ดีเหมือนกัน หรืออาจจะดีกว่าไทยซะด้วยซ้ำถ้าขึ้นไปทางตอนเหนือ อย่างน้อยๆอากาศมันก็ไม่ร้อนมากๆแบบที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ท่องเที่ยวของไทย ซึ่งต้องยอมรับว่ามีต่างชาติหลายๆคนก็ทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเสนอจุดนี้เป็นจุดขายที่สำคัญไปเลยจะดีกว่า ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ประเด็นก็คือไม่ใช่อากาศดีกว่าไทยแล้วจะเอาชนะไทยทางด้านการท่องเที่ยวได้มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า กิจกรรม activity ที่มีอยู่ในตัวเมืองในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมันไม่ได้มีเทียบเท่าไทยแน่นอนว่าสิ่งที่มีอยู่นั้นพยายามทำได้ดีที่สุดแล้วกับกิจกรรมที่มีให้กับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแต่นอกจากนั้นแล้วมันเอาไปเทียบกับไทยไม่ได้ตรงที่ไทยนั้นมีทางเลือกแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากมายอยู่เต็มไปหมดถ้าคุณเคยไปเที่ยวภูเก็ตคุณจะเห็นได้เลยว่าจังหวัดเชื่อมโยงที่อยู่ใกล้เคียงกันตั้งแต่จังหวัดใกล้เคียงซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วแทบทุกจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกันนั้นแทบจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหมดเลยสามารถเดินทางไปต่อในพื้นที่อื่นๆได้นั่นคือสิ่งที่ไทยทำแต่ถ้าว่าลาวมีเพียงไม่กี่สถานที่เท่านั้นซึ่งเอาตรงๆถ้าไม่ใช่นักท่องเที่ยวกะมาสัมผัสชีวิตแบบเรียบง่ายพวกเขาคงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะความเป็นเมืองศรีวิไลก็ไม่ได้มีจุดขายทางด้านนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วทริปการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเองมันก็เลยสิ้นสุดอย่างรวดเร็วในลาวในขณะที่การไปเที่ยวที่ประเทศไทยนั้นสามารถเที่ยวได้เป็นเดือนๆเลยขณะเดียวกันเวียดนามเองก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันอีกมันดูเหมือนเป็นสเกลของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันมากๆคอมเมนต์ถัดมาครับก็เข้ามาบอกว่า แต่อย่างน้อยๆผมก็คิดว่าการท่องเที่ยวของลาวก็ทำได้ดีกว่ากัมพูชานะ ผมไม่รู้ว่าทางฝั่งเขมรนั้นทำการท่องเที่ยวได้ดีแค่ไหนแต่ผมคิดว่าที่นั่นแทบจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยที่นั่นอุตส่าห์มีทะเลนะแต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถสร้างทะเลที่เป็นที่นิยมยอดฮิตครองใจผู้คนได้แบบทางฝั่งไทยและเวียดนาม ขณะที่ความเห็นถัดมาก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันเอาไปเทียบกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ใหญ่กว่าไม่ได้หรอกทั้งลาวทั้งเขมรรวมกันการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนี่ยังเทียบกับไทยไม่ได้เลยแต่ถึงกระนั้นผมก็คิดว่าไม่ผิดนะถ้าจะโฟกัสเรื่องของนักท่องเที่ยวไทยเพราะว่าเราควรจะอยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในตลาดนักท่องเที่ยวที่แตกต่างจากไทยเพราะไม่เช่นนั้นเราก็คงจะแข่งขันหรือว่าสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่ได้อย่างไรก็ตามผมกลับห่วงว่านักท่องเที่ยวไทยจะมาที่ลาวน้อยลงต่างหากนั่นคือสิ่งที่น่ากังวล ขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่าคนไทยเห่อมาเที่ยวลาวช่วงหนึ่งเพราะว่าต้องการมาสัมผัสการเดินทางด้วยรถไฟที่สะดวกนั่นเป็นจุดขายที่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจแต่ก็พบว่านั่นเป็นความตื่นเต้นในช่วงแรกเท่านั้นคนไทยพวกเขาพอได้มาสัมผัสแล้วหลังจากนั้นหลายๆคนก็ไม่กลับมาอีกเหมือนกับว่ามันเป็นกระแสการเดินทางในลาวก็เป็นเพราะการที่นักท่องเที่ยวอยากจะทดลองการเดินทางด้วยรถไฟก็เท่านั้นแต่พอได้มาสัมผัสแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลับมาอีกยกเว้นว่าเวลาจะผ่านไปและจะกลับมาอีกครั้งในภายหลัง ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคนมาวิเคราะห์ต่อนะครับว่า แน่นอนว่ามันเป็นกระแสการท่องเที่ยวในไทยผมเห็นเพจในไทยเนี่ยโพสต์กันเยอะเลยเกี่ยวกับการนั่งรถไฟท่องเที่ยวในลาวนั่นเป็นกระแสมากๆแต่อย่างไรก็ตามปัญหามันมีอยู่ว่าพอไปครบทุกสถานที่แล้วพวกเขาไม่รู้จะไปที่ไหนต่อแต่ทีนี้คุณมองไปที่ทางฝั่งไทยเวลาที่คนลาวนั่งรถไฟเที่ยวทางฝั่งไทย ไปที่หนึ่งมันก็ยังมีอีกเป็นสิบสิบที่ให้อยากไปอยู่เสมอ ปัญหาก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้เยอะพอต่างหาก มองไปทางฝั่งไทยแค่เมืองทางภาคอีสานก็มีหลายแห่งมากๆแล้ว ขณะเดียวกันแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์สำคัญของประเทศก็ยังมีอีกหลากหลายเส้นทางมากๆ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะไทยเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า นั่นจึงทำให้มีอะไรให้น่าสำรวจมากกว่า แต่เที่ยวลาวพอเที่ยวครบแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลับมาอีกนะ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะเป็นคนที่ชอบความสงบและบรรยากาศในแบบของลาวจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเคยเห็นคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ของชาวลาวประเมินผิดไป บางคนถึงก็บอกว่าการมีรถไฟลาวจีนจะทำให้การท่องเที่ยวของลาวนั้นเฟื่องฟู แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเฟื่องฟูอะไรขนาดนั้น แน่นอนว่าเป็นกระแสและกระแสก็กำลังหมดไป เห็นได้ชัดว่าแหล่งท่องเที่ยวของเรามีน้อยกว่า เอาแค่ตอนที่ผมไปที่เชียงใหม่ของไทยก็มีแหล่งท่องเที่ยวให้ไปเยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลย ในภาคของธุรกิจภาคเอกชนก็สำคัญไม่แพ้กัน ตอนที่ผมไปที่เชียงใหม่มีอะไรให้น่าแวะอยู่เต็มไปหมด ส่วนหนึ่งก็มาจากร้านค้าร้านรวงต่างๆ ที่ทำได้อย่างน่าสนใจ และมีจำนวนร้านที่เยอะกว่ามาก ผมคิดว่าหลวงพระบางของเราน่าดูธรรมดาไปเลยหากจะเทียบกับเชียงใหม่ แค่การท่องเที่ยวในเชียงใหม่นั้นก็ใหญ่โตมากกว่ามากๆแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่าคุณจะเอาเมืองใหญ่มากๆของไทยเนี่ยไปเทียบกับเมืองที่ประชากรแค่ไม่กี่แสนคนเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอก เชียงใหม่เอกลักษณ์วัฒนธรรมการคมนาคมการเดินทางนั้นดีกว่ามากๆแม้ว่าจะเป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางภูเขาก็ตาม แต่ผมเห็นด้วยในส่วนที่บอกว่าภาคเอกชนก็มีส่วน นั่นนะเป็นส่วนแรกๆที่ส่งเสริมให้ภาคการท่องเที่ยวของไทยเติบโตขึ้นมาได้เลย การลงทุนของผู้คนภายในประเทศก็สำคัญไม่แพ้กัน มันส่งผลต่อความคึกคักของตัวเมือง อย่างไรก็ตามอย่าไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านเลย ผมคิดว่าลาวก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าพูดถึงในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะนะ จะให้ลาวมีแหล่งท่องเที่ยวมากกว่านี้มันก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเรามีประชากรอยู่แค่นี้ จำนวนประชากรก็สำคัญ แต่ประเทศไทยนอกจากจะมีจำนวนคนที่เยอะกว่า พวกเขายังมีความคิดสร้างสรรค์ทางด้านการท่องเที่ยวที่มากกว่าด้วย สำหรับผมมองว่าคนไทยเนี่ยทำการค้าการขายเก่ง เปิดร้านอะไรต่างๆก็ออกมาดูดีไปหมดเลย นั่นจึงทำให้เมืองของพวกเขาดูน่าที่จะเข้าไปท่องเที่ยวมากๆ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่านั่นก็เป็นเหตุผลที่ส่งเสริมให้คนในลาวอยากไปทำงานที่เมืองไทยด้วยเช่นกัน เพราะมีงานรองรับอย่างมากมาย คนไทยนั้นเปิดธุรกิจทำธุรกิจกันอยู่เต็มไปหมดเลย เอาแค่ข้ามไปหัวเมืองใหญ่ของไทยนั้นก็สามารถสมัครงานและหางานทำได้อย่างง่ายดาย สิ่งเหล่านี้นั้นช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก มาดูที่ลาวแล้วบรรยากาศบางทีมันก็เงียบเหงาเหลือเกิน ผมอยากให้ความคึกคักของตัวเมืองของลาวสามารถเทียบเท่ากับหัวเมืองใหญ่ๆทางภาคอีสานได้ก็อย่างดี แค่นั้นก็ถือว่าคึกคักมากพอแล้ว ในช่วงเวลากลางคืนแทบจะไม่เคยหลับไหลเลย เป็นเมืองที่มีรถวิ่งกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่า เมืองที่หมายถึงน่าจะหมายถึงเมืองที่เป็นเส้นทางสายหลักหรือไม่ ถ้าเป็นเมืองที่ผ่านเส้นทางต่างๆที่เป็นถนนสายหลักของประเทศยังไงก็ย่อมมีการสัญจรไปมาของรถยนต์มากมายอยู่แล้วรวมไปถึงรถขนส่งอะไรต่างๆก็ด้วยเช่นกันแต่เมืองของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นถนนสายหลักจำนวนประชากรก็ไม่ได้เยอะมันก็เลยส่งผลให้มันจะไม่สามารถคึกคักได้แบบเมืองของไทยอยู่แล้วเอาแค่หัวเมืองทางภาคอีสานก็มีประชากรแตะหลักล้านคนทีนี้เราจะไปคาดหวังเมืองไหนในลาวหรือว่าแขวงไหนล่ะที่จะมีประชากรถึงระดับนั้นได้เพราะงั้นในแง่ของความคึกคักมันเอาไปเปรียบเทียบกันโดยตรงไม่ได้อยู่แล้ว โดยความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าความคึกคักนะมันเป็นสิ่งสำคัญต่อแหล่งท่องเที่ยวนะแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำกัดเฉพาะโซนทำให้มันคึกคักมันก็พอที่จะสามารถทำได้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงเรื่องรถไฟผมกลับมองว่าสิ่งนั้นนะเป็นส่วนที่ส่งเสริมให้ลาวดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะอย่างน้อยๆนั้นก็มีความทันสมัยอยู่บ้างไม่เช่นนั้นการท่องเที่ยวก็อาจจะซบเซาไปเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนการมีอยู่ของรถไฟนั้นทำให้หลายๆคนหันมาเที่ยวลาวกันมากขึ้น แต่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับกลับบอกว่าแต่การมีรถไฟนั้นกลับเป็นข้อเสียในอีกมุมมองนะ จากแต่ก่อนที่จะเดินทางท่องเที่ยวในลาวมันต้องใช้เวลานานเพื่อที่จะสำรวจให้ครบในหลายๆพื้นที่นั่นแปลว่านักท่องเที่ยวหนึ่งคนพวกเขาอาจจะต้องใช้เวลาในลาว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะสำรวจเพื่อท่องเที่ยวเก็บให้ครบในพื้นที่สำคัญในลาว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า หลายๆคนนั้นใช้เวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์หรือบางคนอาจจะมาสามถึงสี่วันแค่นั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นอีกท่องเที่ยวในลาวได้ครบแทบจะครบหมดเลยในสถานที่สำคัญสำคัญ ผมคิดว่ามันส่งผลในเรื่องของระยะเวลาในการท่องเที่ยวด้วยนะ จากแต่ก่อนที่จะเที่ยวลาวให้ครบต้องใช้เวลานานมากๆแล้วก็เสียเงินใช้จ่ายอยู่ที่ลาวกันนานแต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าคนก็มาเที่ยวลาวกันเร็วขึ้นแล้วก็กลับไปที่ไทยเร็วขึ้นด้วยเพราะจากการสังเกตก็คือต่างชาติหลายๆคนก็มักจะมองว่าไทยเป็นเหมือนศูนย์กลางในการเป็นจุดสตาร์ทในการเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับผมถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้สามารถกดติดตามและเลือกหัวข้อสนใจที่จะรับชมถัดไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ